เข้าสู่ข่าวสารเลยแล้วกันนะครับ อย่าลืมคำถามที่ชวนคุยกันนะครับว่ารัสเซียจะเอาหรือไม่เอา ลองถามทุกคนดู อย่างที่บอกครับว่านี่เป็นผลมาจากการเจรจากันระหว่างสหรัฐกับยูเครนที่จัดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ เป็นการเจรจาที่มีผลลัพธ์ออกมา โดยล่าสุดฝ่ายรัสเซียได้มีความเห็นต่อเรื่องนี้โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย บอกว่าจุดยืนของรัสเซียต่อข้อเสนอหยุดยิงเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัสเซียเท่านั้น จะไม่มีปัจจัยแวดล้อมจากภายนอก เข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจในครั้งนี้ครับ นี่เป็นท่าทีที่ออกมาจากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย และยังเป็นท่าทีเดียว ที่ฝ่ายรัสเซียพูดถึงหลังจากที่สหรัฐกับยูเครนนำเสนอแผนหยุดยิงเป็นเวลา สามสิบ วันนะครับ ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียยังยืนยันนะครับว่าการพูดคุยระหว่างผู้แทนสหรัฐกับผู้แทนของรัสเซีย จะยังเกิดขึ้นต่อไปยังไม่ตัดความเป็นไปได้ใดๆกับการเจรจาระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย การออกมาพูดในครั้งนี้ก็ยังเป็นการสงวนท่าที แต่ว่าก็มีรายงานออกมาแล้วแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นรายงานว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐเดินทางเยือนรัสเซีย เอาสิ่งที่ได้พูดคุยระหว่างยูเครนกับสหรัฐไปคุยกับฝ่ายรัสเซียต่อ หรือแม้กระทั่งรายงานที่ระบุว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐ และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียนั้น อาจจะคุยกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ทีนี้ก่อนจะ projection มองภาพไปข้างหน้า ถึงเรื่องนั้นเราย้อนไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังการเจรจาระหว่างสหรัฐกับยูเครนที่ซาอุดิอาระเบียกันก่อนนะครับ โดยสำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนรายงานแถลงการร่วมหลังจากการประชุมระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนและสหรัฐในเมืองเจดดาของซาอุดิอาระเบีย ระบุนะครับว่ายูเครนเนี่ยส่งสัญญาณพร้อมยอมรับข้อเสนอของสหรัฐในการหยุดยิงชั่วคราวเป็นเวลา สามสิบ วันโดยทันที และอาจขยายออกไปหากทั้งยูเครนและรัสเซียตกลงร่วมกันได้ครับแถลงการยังระบุว่าสหรัฐจะสื่อสารกับรัสเซียว่าการตอบรับข้อเสนอจากฝ่ายรัสเซียถือเป็นกุญแจสำคัญในการบรรลุสันติภาพ สหรัฐได้ตกลงจะยกเลิกการระงับการแบ่งปันข่าวกรองโดยทันทีนะครับ และกลับมาให้ความช่วยเหลือทางความมั่นคงแก่ยูเครน โดยทั้งสองฝ่ายได้หารือถึงความสำคัญของความพยายามในการบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรม โดยเฉพาะในช่วงของการหยุดยิงด้วย โดยคณะผู้เจรจายังตกลงที่จะแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อเริ่มการเจรจาโดยมุ่งเป้าไปที่การบรรลุสันติภาพอย่างยั่งยืน ด้านสหรัฐยืนยันความมุ่งมั่นในการเจรจากับตัวแทนของรัสเซีย ขณะที่ยูเครนเน้นย้ำความจำเป็นที่ต้องให้พันธมิตรยุโรปมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ นอกจากนี้ผู้นำของทั้งสองประเทศตกลงที่จะเร่งสรุปข้อตกลงฉบับสมบูรณ์โดยเร็วในการพัฒนาแหล่งทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญของยูเครนเพื่อขยายเศรษฐกิจยูเครน การหารือครั้งนี้ อย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นการหารือระดับสูงฝ่ายสหรัฐมีมาโครูบิโอซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีไมค์วอลซ์ที่เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐขณะที่ฝ่ายยูเครนก็มีอังเดรเยอร์มักหัวหน้าคณะเจ้าหน้าที่ทำเนียบประธานาธิบดียูเครนอังดรีซิบิฮารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนลุสเตมอูเมรอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนรวมทั้งผู้แทนคนอื่นๆคืออาจจะไม่เห็นประธานาธิบดีเซเลนสกี้ร่วมวงในการพูดคุยเจ้าหน้าที่ระดับสูงครั้งนี้นะครับแต่ว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้เดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียด้วยโดยเจ้าชายไซฟอลบินซาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีต่างประเทศของซาอุดิอาระเบียและมูซาอิดบินมูฮัมหมัดอัลไบอานซึ่งเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียก็ได้เข้าร่วมการหารือในครั้งนี้ด้วยนะครับหลังการหารือระหว่างสหรัฐกับยูเครนคนหนึ่งที่ออกมาเปิดเผยก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศมาโครูบิโอที่สวมผูกเนคไทสีแดงที่เห็นในภาพนี้นะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้บอกว่าตอนนี้ลูกบอลได้โยนกลับไปที่ฝั่งของรัสเซียแล้วความหมายก็คือว่าข้อเสนอตอนนี้เกิดขึ้นแล้วจากยูเครนจากสหรัฐว่าเรามาหยุดยิงกันสามสิบวันดีไหมตอนนี้ก็รอฝั่งรัสเซียว่าจะตอบรับหรือไม่ตอบรับอย่างไรก็เป็นคำถามที่เราชวนคุยกันนี้แหละครับว่ารัสเซียจะเอาหรือไม่เอากับข้อตกลงหยุดยิงเป็นเวลาสามสิบวัน ความน่าสนใจก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยได้ออกมาบอกพูดต่อนะครับบอกว่าถ้ารัสเซียไม่เอาเนี่ย หรือว่าถ้ารัสเซียขวางการหยุดยิงสามสิบวันเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนิยามเลยว่ามันก็จะถือว่าเป็นเรื่องโชคร้าย ที่เราจะได้รู้แล้วว่าใครคือมารขวางสันติภาพนะครับ นี่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเปรียบเปรยแบบนี้เลยว่าถ้ารัสเซียไม่เอาก็จะได้รู้ รู้เช่นเห็นชาติกันว่าใครเป็นมารขวางสันติภาพพร้อมทั้งย้ำว่าฝ่ายยูเครนเนี่ยพร้อมที่จะยุติการสู้รบพร้อมที่จะยุติการยิงและพร้อมจะขึ้นสู่โต๊ะเจรจาแล้ว นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยของสื่อยูเครนครับที่อ้างการเปิดเผยถึงรายละเอียดข้อตกลงหยุดยิงสามสิบวันที่ว่านี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจริงๆแล้วข้อตกลงหยุดยิงสามสิบวันไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับมีการนำเสนอมีการโยนหินถามทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ผู้นำยูเครนทะเลาะกับผู้นำสหรัฐแล้วไปประชุมต่อกับชาติยุโรปแล้วมีสามชาติ เกาะกลุ่มกันก็คือฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็ยูเครนผลักดันสิ่งที่เรียกว่าข้อตกลงสงบศึกสามสิบวันขึ้นมาแล้วก็พัฒนาต่อจนกลายเป็นแผนหยุดยิงสามสิบวันที่ยูเครนและสหรัฐพูดคุยแล้วก็เห็นพ้องต้องกันเนี่ยปรากฏว่าในรายละเอียดนี้มีการเปิดเผยนะครับว่าข้อตกลงสามสิบวันเนี่ยนะมันจะรวมถึงการหยุดใช้ขีปนาวุธหยุดใช้โดรนหยุดใช้ระเบิดโจมตี โดยพื้นที่ที่จะมีผลเนี่ยจะไม่ได้มีผลแค่ในทะเลดำคือการโจมตีทางทะเลเท่านั้นแต่ว่าจะต้องมีผลในการหยุดยิง ตลอดแนวหน้าของการสู้รบด้วย นี่คือสิ่งที่ ฝ่ายสหรัฐฝ่ายยูเครน ยื่นข้อเสนอไปที่ฝั่งรัสเซียโยนบอลกลับที่ไปที่ฝ่ายรัสเซียนะครับ ก็ต้องดูว่าฝ่ายรัสเซียจะตอบว่าเอา หรือไม่เอา โดยมีรายงานนะครับว่าผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีทรัมป์ หลังจากร่วมพูดคุยที่ซาอุดิอาระเบียแล้วเนี่ยเขาเดินทางต่อไปที่รัสเซียเลยครับ เพื่อที่จะหยิบเอาผลของการเจรจาไปคุยกับฝ่ายรัสเซียต่อขณะเดียวกันประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐก็แสดงความหวังด้วยนะครับว่ารัสเซียจะเห็นด้วยกับการหยุดยิงสามสิบวันหลังจากมีการประชุมระดับสูงระหว่างคณะผู้แทนสหรัฐกับยูเครนที่ซาอุดิอาระเบีย ประธานาธิบดีทรัมป์ยังเปรยด้วยนะครับว่าโอเคการพูดคุยครั้งนี้ ดูเป็นผลลัพธ์ที่ดีเพราะฉะนั้นเขาอาจจะเชิญประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กลับมาเยือนทำเนียบขาวอีกครั้งอย่างแน่นอนรวมถึงจะหารือข้อตกลงหยุดยิงกับวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเป็นผู้นำรัสเซียเพราะนี่เป็นเรื่องที่ทั้งรัสเซียและยูเครนต้องทำร่วมกันขณะเดียวกันก็ยืนยันนะครับว่าการแบ่งปันข่าวกรองการให้ความช่วยเหลือทางการทหาร กลับมาแล้วหลังจากที่สหรัฐระงับกับยูเครนไปประธานาธิบดีทรัมป์ หวังอย่างมากว่าประธานาธิบดีปูติน จะเห็นด้วยกับข้อตกลงนี้พร้อมทั้งระบุว่าเขาหวังว่าจะได้เห็นข้อตกลงนี้เกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมใหญ่ กับรัสเซียในวันพรุ่งนี้ประชุมใหญ่ที่ว่านี้ก็อาจจะหมายถึงรายงานข่าวที่ระบุว่ามีผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีทรัมป์เองเนี่ย ไปรัสเซียแล้วพร้อมกับข้อเสนอที่ว่านี้เพื่อนำไปคุยกับฝ่ายรัสเซียต่อขณะเดียวกันก็ยังมีความเป็นไปได้จากรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์เอง ก็อาจจะพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเช่นเดียวกันครับ การหารือเพื่อนำไปสู่ข้อเสนอ หยุดยิงสามสิบวันเนี่ยเอาเข้าจริงก็เกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีที่ดุเดือดของทั้งสองฝ่ายที่ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับแล้วก็เป็นการโจมตีครั้งใหญ่ด้วยอย่างกรณีของการโจมตีเข้าไปในรัสเซียเนี่ยฝ่ายรัสเซียก็ระบุว่ายูเครนได้ใช้การโจมตีด้วยโดรน จำนวนมากและถูกมองว่าอาจจะเป็นการโจมตีด้วยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โจมตีไปยังมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียเลยนะครับโดยมีรายงานว่าทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคนและบาดเจ็บอีกสิบแปดคนกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุในแถลงการณ์ที่เผยแพร่เมื่อวานนี้ระบุว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเนี่ยสามารถยิงโดรนของยูเครนตกถึงสามร้อยสี่สิบสามลำที่บินเข้ามายังฝั่งของรัสเซียขณะเดียวกันฝ่ายรัสเซียก็โจมตีเข้าไปในยูเครนแล้วก็ทำให้มี ผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบสี่คนและบาดเจ็บอย่างน้อยสามสิบสามคนเช่นกันนะครับโดยมีการโจมตีเข้าไปหลายจุดโดยฝ่ายยูเครนระบุว่าได้มีการยิงขีปนาวุธอิสกันดา เอ็ม เข้าไปในหลายเมือง รวมถึง เป็นการยิงขีปนาขีปนาวุธอิสกันดาเอ็มจำนวนสามลำเข้าไปในหลายเมืองนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีการใช้โดรนชาเฮดสัญชาติอิหร่านจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบสามลำด้วยโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสามารถยิงตกได้เป็นโดรนเก้าสิบแปดลำนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ดุเดือดที่เกิดขึ้นเช่นกันนะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวของกรณีสงครามยูเครนที่เราสัญญิงสัญญาว่าจะพยายามหยิบมาอัปเดตให้ได้ทราบความคืบหน้าที่เกิดขึ้นกันนะครับแล้วก็อยากให้มองภาพว่าปีนี้หลายคนมองว่าสันติภาพจะเกิดขึ้นหรือไม่การยุติสงครามยูเครนจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าคำถามแรกที่ชวนคุยนั่นแหละครับว่าตกลงรัสเซียจะเอาไม่เอากับการหยุดยิงสามสิบวันก็เป็นสิ่งที่หลายคนมองว่านี่เป็นการวัดใจรัสเซียด้วยท่าทีแรกสุดนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.